สวัสดีทุกคนที่หลงมาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงอาวุธตระกูลเซตหินที่ไม่เคยมีใครอยากจะได้มันเลยด้วยซ้ำนะครับจริงๆก็มีแหละมันก็ต้องมีบ้างนะครับคนที่อยากจะได้อาวุธเอ่อพวกอาวุธเซตนี้หรือว่าอาวุธเซตหินนะครับซึ่งอาวุธเซตหินเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม อาวุธนะครับก็จะมี Summit Shaper ตัวของ The Unforge แล้วก็ Vortex When Pressure นะครับซึ่งถ้าผมอ่านชื่อหอกผิดก็ต้องขออภัยนะมันอ่านยากมาก แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ ซึ่งถามว่าทำไมอาวุธเนี่ย เอ้ยทำไมอาวุธเซตนี้เนี่ยถึงมีแต่คนที่จะเรียกว่ารังเกียจได้ไหมก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับ จากคอมมูในกลุ่ม Facebook ที่ผมเห็นมาก็ค่อนข้างที่จะด่าอาวุธตระกูลนี้พอสมควรเลย มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เรามาดูทีละหัวข้อกันดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย off ของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ดีแบบดีมากๆนะครับ แต่สาเหตุที่มันแย่เนี่ยเดี๋ยวต้องมาฟังกันอีกทีนะครับ ซึ่งถามว่า stat มันดียังไงนะครับ ทั้ง สาม อาวุธมี stat แบบเดียวกันเลยก็คือ Attack หรือว่า Base Attack ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยแปด นะครับ เป็น Attack tier กลางหรือว่า tier มาตรฐานของอาวุธ ห้า ดาวนะครับ ถือว่าไม่ต่ำไม่สูง แล้วก็ตัวของ Off อาวุธเนี่ยจะเป็น Off ของพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากๆนะครับ แต่ถามว่าทำไมคนถึงไม่ใช้ แต่ถ้าถามว่าทำไมคนถึงไม่ใช้นะครับทั้งที่อาวุธดาบใหญ่ประเภทพลังป้องกันเนี่ยถึงมีแต่คนเล่น แต่ว่าอาวุธที่เป็นพลังโจมตีทำไมคนถึงไม่เล่นนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับ ว่าไออาวุธที่เป็น off พลังป้องกัน หรือว่าตัวของดาบใหญ่สี่ดาวที่ craft ได้นั้นนะมันจะมีตัวละครที่สามารถใช้ได้อย่างอิโตะกับโนเอลนะครับ แต่ว่า ถามว่าอาวุธ เซตหินเนี่ยมันไม่มีใครใช้ได้เลยเหรอ ก็ต้องตอบว่า มันมีคนใช้ได้เกือบทุกตัวครับ แต่มีแต่นะ ก็คือด้วยความที่ว่ามันแจก เอ ที เค ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทำให้มันสาเอ้ยทำให้มันปั้น stat อื่นๆอื่นๆค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพื่อให้มันสมดุลอ่ะ เพราะว่าตัวของอาวุธเซตหินเนี่ยมาแจก เอ ที เค ที่เยอะเกินไป เยอะยังไง คือตอนแรกที่ผมบอกว่า หกร้อยแปด กับ สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ว่าเยอะแล้วนะครับ เรามาอ่าน perk ของอาวุธกันดีกว่า perk อาวุธของ ทุกชิ้นเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกัน หรือว่าเวลาที่เรากางโล่จงลี่หรืออะไรอย่างนั้นก็จะหนาขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาที หลังจากที่โจมตีถูกเป้าหมายเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ชั้น ซึ่งการเกิดขึ้นใน หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินาทีครับ และเมื่อได้รับพลังป้องกันจากโล่เนี่ยไอเอฟเฟกต์นี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้า ขั้นคือกี่เอ่อคือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า Attack ที่เราได้รับมาเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมาก็กลายเป็น Attack หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แล้วก็ยังมี base attack อีกหกร้อยแปดอีกนะ ซึ่งเยอะแค่นั้นยังไม่พอ ถ้าคุณมีโล่เนี่ย เอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้นไปอีก หมายความว่าคุณจะได้ เอ ที เค เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าคุณจะมี Attack อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ยังไม่รวมกับตัวของการใส่นาฬิกาหรืออะไรพวกนั้นอีก ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เยอะ แค่จะล้นไปเลยแหละครับ นี่ยังแค่ขัดหนึ่งนะ ขัดหนึ่งให้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาที่ขัดห้า ตัวของขัดห้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Attack เพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กูถามจริง ก็คือมันจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้งเป็น สี่สิบ ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเรามีโล่เนี่ยก็จะบวกไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราได้ เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาบวกกับ สี่สิบเก้าจุดหก กลายเป็นเท่าไหร่ ประมาณ ตีกลมๆว่า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี base attack อีก หกร้อยแปด ซึ่งมันล้นนะครับ มันล้นขนาดที่เรียกได้ว่าเอามูลค่า stat เหล่านี้เนี่ย ไปใส่เป็นอย่างอื่นจะคุ้มกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ใส่อาวุธประเภทนี้แล้วดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ต้องการ เอ ที เค กับความแรงคีเป็นหลัก อย่างเช่นอายากะก็สามารถใส่ดาบมิสเอ่อ Summit Shaper ได้นะครับ ตัวหอก Vortex เนี่ยตัวที่สามารถใส่ได้จริงๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีแค่เซียวกับตัวของเฉินเหอนะครับที่ใส่แล้วคุ้มนะ ส่วน The Unforge เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ใส่ได้กับตัวทั่วไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นดีลุกเป่ยเต๋าอะไรพวกนี้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าในส่วนของดาบใหญ่เนี่ยมันมีดาบวูฟที่ดีกว่า หรือว่ามันมีประโยชน์กว่าดาบ The Unforge นั่นเอง นะครับทำให้ดาบทั้งสามเซตนี้เนี่ยถูกเกลียดหรือว่า ความนิยมต่ำกว่าดาบประเภทอื่น แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันแย่นะ คือมันดีแต่ไม่มีใครใช้ เพราะว่ามันไม่คุ้มนั่นเองครับ แต่ว่าคือถามว่าใครมีก็ควรใช้นะคือเรียกอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครไม่ได้มีดาบที่ดีกว่านี้ ถือว่าเป็นอาวุธที่น่าใช้ครับ หรือว่าเอาง่ายๆก็คือ สมมุติ คุณมีห้าดาวอาวุธห้าดาวอยู่สามชิ้น แล้วทั้งสามชิ้นมันเป็นเซตหินหมดเลย ไม่มีไม่มีห้าดาวชิ้นอื่นเลย ไอ้ทั้งสามชิ้นเนี่ยยังดีกว่าอาวุธสี่ดาวหลายๆชิ้นนะครับ ด้วยความที่มันเป็นอาวุธห้าดาวด้วยแหละเนาะ ออฟมันก็จะดีกว่า และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright,
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.